ทำ CT สแกนเห็นชัดแค่ไหน หมอขอตอบกลับความเห็นนี้นะคะ การที่เราทำ CT เนี่ยมันก็จะเห็นนะคะ โครงร่างโดยรวมทั้งหมดอย่างรูปที่หมอแนบมาให้ดูนะ เราก็จะเห็นว่านี่เนื้อตับ นี่เป็นลำไส้นะคะ มีผนังลำไส้หนาไหม หรือมีไขมันรอบๆลำไส้ ซึ่งบ่งบอกถึงการอักเสบได้นะคะ แต่ว่าการทำ CT สแกนอาจจะไม่เห็น อย่างเช่น การทำ CT เนี่ย ถ้าก้อนขนาดเล็กกว่าหนึ่งเซนอาจจะมองไม่เห็น แต่ถ้าเป็นก้อนใหญ่จนทำให้เกิดอาการเนี่ย ในโรคของลำไส้ส่วนใหญ่จะเห็นได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นในการตรวจ CT เนี่ย ความน่าเชื่อถือก็ค่อนข้างที่จะมาก ส่วนใหญ่จะเห็นโรคได้เยอะนะคะสำหรับในเรื่องของถุงน้ำดีเนี่ยอาจจะมีถ้าเป็นนิ่วพวกนิ่วคอเลสเตอรอลบางทีเนี่ยการทำ CT อาจจะมองเห็นได้ไม่ชัดนะคะ แต่ว่าถ้าโดยรวมๆเนี่ยถ้าเรามีอาการเยอะส่วนใหญ่ CT จะเห็นความผิดปกติแล้วนะคะ ถ้าไม่เห็นส่วนใหญ่จะเป็นโรคซึ่งเกิดจากการบีบตัวของลำไส้นะคะ ซึ่งพวกนี้ทำ CT ก็ดูแล้วปกติหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้น CT มีความน่าเชื่อถือมากนะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณมีอาการแล้ว CT ปกติเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นโรคที่เกิดจากการบีบตัวของลำไส้
หรือกระเพาะอาหาร เช่น เครียดลงกระเพาะที่อาจจะตรวจไม่เจอเชื้อแบคทีเรีย หรือว่าลำไส้แปรปรวน
ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดใจกดแชร์แล้วก็กด follow แพทย์หญิงเนด้วยนะคะ